สวัสดีค่ะเพื่อนๆจาก ช่องปลายฟ้า channel นะคะ วันนี้ FC พี่เอสมาถึงบ้านเลยนะคะ นี่นะคะร้องเพลงเพราะมากนะคะพี่เอสนะคะ แล้วก็อีกคนนึงก็พี่แอลเหรอ
อะไรนะ
ค่ะอาแอลเหรอ
L
ค่ะ อยู่สุโขทัยนะคะ มาหาถึงบ้านเลยนะคะ พอดีเขามีญาติอยู่ลานกระบือด้วยเนาะ แวะมาหาญาติเขาด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ พี่แอล
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ทำช่อง
ก็มาเดินดูต้นไม้
แต่ละคนนี่รู้สึกว่าจะโหยหาพี่กันเหลือเกินโหยกันเหลือเกินหากันเหลือเกิน
คนคนนั้นมาอีก ที่เอสสั่งหนู ไม่มาหรอก
ยังไม่ได้นาทีเลย
ไม่มีอะไรหรอก
ยังไม่ได้นาทีเลย
แต่เล่าถึง อะไรนะ
พูด
อ๋อไปที่นู่นใช่ไหม
เออ นั่งยืนไลฟ์ตรงนี้ก็ได้
ไปนู่นไหมในสวนไปนู่นนะบ้านบุญไหม
เออ ไปไหม
บุญไปกินหมูกระทะกัน
ไปไลฟ์ไหม
เดี๋ยวบอกเขาก่อนเดี๋ยวให้เขามา
แป๊บนึงนะ
แล้วเขาค่อยว่าค่อยลงค่อยไปนู่น
กูไม่มี
ชั่วโมง
เน็ตถึงนู่นอะเน็ตเขามีไหม
เน็ตมี
มีเหรอ
มี
รถ
มี Wi-Fi
นะ
อ่ะ
เหรอ
เดี๋ยวให้เขา
รถมีหนี้ผมพาเขาไปไหนไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
รถมีหนี้
ไฟนะมันมีนะ
ทีนี้รถไม่มีหนี้
เขาเอามาติดไว้ให้กัน
เขาเข้าใจ get เข้าใจละ คำว่านี่คืออะไร
โทรถามมีไวไฟ
ไปถ่ายที่สถานทำก็ได้
อืม เดี๋ยวไปถ่ายท
นั่งรวมญาติกินหมูกระทะกัน
เอาบุญไหมอ่ะ
เอาเตรียมกล้วยมาเยอะนะมาห่อข้าวต้ม
ำเดินทางมาไกลไหมคะ จากสุโขทัย
ไกลค่ะ
ตัดมาให้หลาย
กิโลนะ
ประมาณกิโลคะ
โอ้จำไม่ได้ค่ะ
50 โล 60 โล
ประมาณนั้นนะโอ้ ประมาณนั้น
ประมาณ
ยัง
ตามก่อน
ฮัลโหล บุญหน้าที่บ้านมี Wi-Fi ไหม มี Wi-Fi เปล่าติด Wi-Fi เปล่า
มีเน็ต
มีเน็ตไหม
ที่นี่มีไฟฟ้าอยู่
เออ อ๋อ เดี๋ยวจะไปถ่าย YouTube กัน
เอาแล้วจะแชร์แล้วนะ จะตามคนดูละ
อ๋อ ได้ โอเค
มีใครเข้ามาแล้วคน
จ้ะ
ลาต้นอย่างนั้นน่ะ พวงคามเนี่ย
ไปเถอะ
อ่ะตกลงจะยังไง
ตั้งวงหมูกระทะ
อันนี้ก
อย่าพึ่ง
กัน
็
ขามมันเนี่ย
ตั้งวงหมู
ป้าไทยบ้านนะคะ
โตโคตรเร็วนะละ
ป้าไทยบ้าน
โตโคตรเร็วเลยโคตรเร็วมากเลย
มาจากกรุงเทพค่ะ
โตปุ๊บมันจะเป็นซุ้มเลยนะถ้าทำเป็นซุ้มก็ซุ้มเลยอะ
อ๋อ นี่เป็นไม้เป็นแบบเลื่อยอ่ะ
ไม้เลื้อยไงเลื้อยแต่ต้นใหญ่นะละเลื้อย
หอยเจน
ทำเป็นซุ้มได้เลยอ่ะ
หอยเจนยืนต้น
เอา อะไรมาฝากคะลุงอ่อนเอาต้นอะไรมาฝาก
เนี่ย
ไหนดูหน่อยเต้
เขาเรียกโพงคามเป็นไม
อ๋อพวง้คามเอาพวงคามมาฝากนะคะ เอาต้นไม้มาฝากนี่
เป็นของออสเตรเลียมั้งไม้เนี่ย
ป้าไทยบ้านก็ขนรถขนมอเตอร์ไซค์มาเต็มรถเลยนะคะนี่เพื่อนๆ
มาอยู่กับปลายฟ้า
<laughs> มาทำขนมขายสักพักหนึ่งนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ
มันรู้เดียวเลย
ใหญ่ตลาดแล้ว มันยังไม่ค่อยกัดสีหน้าหนาวด้วย
เอาสัก5 นาทียังไม่ถึง5 นาทีเลย
ถึง บัง
เดี๋ยวพี่แอดไปกลับมานี่บ่อยทำขนม
แต่เขาจะดูโกศล
ฉันอยู่ที่นี่ตลอดชีวิตแล้วค่ะ
โกไปอย่าบัง
<laughs> โกไพอะบังเหรอ
อันนี้อ่ะฮกหลงหรืออะไรเนี่ย
จ้าฮกหลงค่ะ
นี่สีสวยเนี่ย
เออ
ฮกหลง
เอาทำไมใบกระท้อนถึงนู่นน่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรจ๊ะ
พี่แอดกำลังเปิด
เปิดช่องนี้ไว้
รวยรายวันครับ
ช่องค่ะ
ฮะ
อ๋อ
เอ้ยรวยล้นฟ้า
รวยล้นฟ้า
มันเป็นชื่อบอนฮะ
เราไปซื้อเข้ามา ต้นละ
สั่งในเน็ต
สามต้นร้อย
ขับรถยนต์ไม่ค่อยดุผมอะขับมอเตอร์ไซค์ดุ
ต้นเล็กๆเองเอามายังไม่มี ใบเล็กๆขนาดเล็บเนี่ย
3 ต้นร้อย
เราได้มาตั้งแม่
อันนี้สวยดีเนาะ
พูดเยอะกินเหล้า
อ๋อหน้าชมพูเชียว
สั่งในเน็ตส่งเคอรี่มานะ
ไม่รู้ยัง ยังไม่รู้เลย
สั่งเคอรี่
นี่อะไรเนี่ย
นี่สุกสดเจ๊ปอง ต้นแม่มันต้นนี้
สวยนะสุขสมใจปอง
อ๋อ แล้วผ่า
คุยกันเนาะ
แยกหน่อ
แยกหนอ
ปิดแล้วเหรอ
เพื่อนๆขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะฝากช่องปลายฟ้า
หัวก่อนก็ได้เนาะ
ไอ้นี่พอแล้ว
channel ด้วยนะคะ
ตัดอย่างนี้เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
อ๋อต้นแม่มันใหญ่